ฟ้าใสย่องย่องเปิดตู้เย็นแบบแอบแอบไอติมช็อกโกแลตชิ้นสุดท้าย ต้องเป็นของเรา ฟ้าใสหยิบกล่องไอติมออกมาช้าๆ แล้วมองซ้ายขวา แผนลับสำเร็จ พี่ชายแอบโผล่มาจากหลังตู้ พี่ชายแกล้งตะโกนเสียงดัง แม่ ฟ้าใสขโมยกินขนมอีกแล้ว ฟ้าใสตกใจทำกล่องไอติมหล่นพื้น โอ้ยหมดกัน แม่เดินมาเร็วแบบหนังแอคชั่น นั่นมันไอติมที่แม่ซ่อนไว้สำหรับคืนนี้ ทั้งพี่และน้องเงียบ ยืนเรียงหน้ากระดาน ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ แม่มองซ้ายขวาแล้วหยิบช้อนขึ้นมา แต่อันที่หล่นมันกล่องหลอกจ้า แม่ซ่อนของจริงไว้ใต้หมอน ทุกคนวิ่งขึ้นห้องนอนแม่อย่างรวดเร็ว ทั้งบ้านวิ่งแข่งกันแย่งไอติม นานะคือยมทูตสาว วันนี้เธอได้รับภารกิจมารับดวงวิญญาณที่โลกมนุษย์ นั่นไง เจอแล้ว อยู่ตรงนั้นนั่นไง นานะเร่งฝีเท้า ชายคนหนึ่งถามขึ้น เธอเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ เธอตอบ ฉันคือยมทูต จะมาเก็บวิญญาณคนที่ใกล้ตุยฮะอย่าตามมานะโว้ย ฉันยังไม่ตุย ไม่ต้องตามมา ยังไงก็หนีฉันไม่พ้นหรอก นั้นฉันรีบขึ้นรถดีกว่า เฮ้อ ตามทันสักที อะไร ตามฉันมาทำไม ใครบอกฉันตามนาย ฉันมาเก็บดวงวิญญาณ คนขับรถต่างหาก ฮะ อะไรนะ เกณฑ์สะดุ้งตื่น อ้าว ฉันฝันไปเองเหรอนี่ เขาถอนหายใจยาวๆ เกือบไปแล้วตู้ ยายแก่วัย 80 คนหนึ่ง เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ข้างบ้านฉัน พร้อมกับโลงศพเปล่าหนึ่งใบ คืนหนึ่ง ฉันเห็นยายจุดเทียน วางดอกไม้ แล้วนั่งจ้องเหมือนคุยกับใครอยู่ ฉันเริ่มสงสัยว่าแกทำพิธีอะไรหรือเปล่า เช้าวันต่อมาฉันถามยาย โลงนั้นมันคืออะไรหรอคะ ยายยิ้มแล้วตอบว่า เอามาเตรียมไว้เฉยๆ ฉันยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็ไม่กล้าถามอะไรต่อ เช้าวันนี้ฉันเห็นกลุ่มเด็กๆ นั่งอยู่รอบโลงในบ้านยาย มีทั้งขนมนมเนยพร้อม แล้วยายก็หัวเราะเสียงดัง จนฉันได้ยินชัด โดยมีโลงศพเป็นเวทีเล่าเรื่อง เธอถูกฝาโลงแล้วพูดว่า เราทุกคนจะได้เข้าไปอยู่ที่นี่ ฉันโทรแจ้งตำรวจทันที เมื่อตำรวจมาถึง ฉันสั่งให้บุกเข้าอย่างไว เด็กๆหัวเราะกันลั่น พี่ๆมาทำอะไรหรอครับ เด็กคนหนึ่งถาม ก็มาช่วยพวกหนูไง ยายยิ้ม พร้อมอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้เราฟัง วันนั้นทำให้ฉันรู้ว่า ถึงไม่ใช่อย่างที่ฉันคิด แต่ฉันก็ไม่ได้ปล่อยผ่าน แถมภูมิใจซะอีกว่า ฉันคือฮีโร่ ต้นยืนรอหน้าโรงเรียน คนเริ่มกลับบ้านกันหมดแล้ว ต้นหันซ้าย หันขวา ถอนหายใจ แม่บอกจะมารับ แล้วไปไหนอะเนี่ย หญิงวัยกลางคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดข้างต้น เขาไม่พูดอะไร แค่พยักหน้าเรียกให้ซ้อน ต้นคิดในใจ อ้าว แม่เปลี่ยนหมวกเหรอ เอ๊ะ เสื้อก็ไม่ใช่นี่นา ต้นนั่งซ้อนท้ายไปเงียบๆ หญิงคนนั้นก็ขี่ออกไปเร็วมาก ไม่พูดสักคำ แม่ ขี่แรงไปไหมครับ ต้นเริ่มเหงื่อตก สังเกตชุดผู้หญิงขับ มันไม่ใช่เสื้อแม่ กลิ่นก็ไม่ใช่ เดี๋ยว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  นี่ไม่ใช่แม่ เธอถอดหมวกกันน็อกออก เผยว่า เป็นป้าอ้อย แม่ค้าข้าวแกงประจำหมู่บ้าน จะไปไหนวะเนี่ยลูกเอ้ย ฉันแค่จะถามว่าแม่อยู่ไหน ดันขึ้นรถเฉยเลย ต้นยืนงง ผมคิดว่าป้าเป็นแม่อะครับ ป้าอ้อยพูด แม่บ้านเธอตัวเล็กกว่าฉันตั้งเยอะ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น ต้นไปไหนมา แม่ ผมซ้อนท้ายผิดคัน ป้าอ้อยกับแม่หัวเราะ ต้นยืนหน้าแดงเงียบๆ ต้นบ่นเบาๆ คราวหน้าต้องเช็คหน้าให้ชัวร์ก่อนขึ้นรถ บอลเดินกลับจากเล่นฟุตบอล เหงื่อท่วมตัว หิวสุดขีด เปิดตู้เย็นมา เจอแตงโมลูกใหญ่ โอ้โห ลูกนี้สวยจังเลย นี่มันสวรรค์ของแท้ บอลมองซ้ายขวา ไม่มีใครอยู่บ้าน งั้นขอชิมหน่อยนะ บอลเอามีดมาผ่าแตงโม แต่แล้ว แตงโมกลิ้งหล่นลงพื้นอ้ายแตงโมกลิ้งออกจากบ้านไปแล้ว แล้วหล่นตึ้นที่หน้าบ้านยายผ่อง ตอนนี้เองยายผ่องนั่งสานตะกร้าอยู่พอดี เอ้า ของฟรี บอลวิ่งออกมาจะเก็บแตงโมคืน ยาย นั่นของบอลครับ แตงโมของบ้านผม หล่นมาหน้าบ้านยายก็ของยายสิ ยายหยิบแตงโมไปเฉยๆ แถมหัวเราะชอบใจยกใหญ่ บอลยืนอึ้ง น้ำตาจะไหล แม่กลับมาถึงบ้าน เห็นบ้านเงียบผิดปกติ บอลเห็นแตงโมที่แม่เก็บไว้ไหมลูก บอลนั่งหน้าบูด ตอบเบาๆ เห็นครับ ตอนมันกลิ้งไปบ้านยายผ่อง อ้าว มันกลิ้งไปได้ยังไงบอล ก็ผมแค่อยากลองชิม แต่นั่นมันแตงโมของยายผ่องนะ ที่แม่เก็บไว้ให้แก ฮะ ของยายผ่องเหรอ ทุกคนหัวเราะกันลั่น ส่วนบอลนั่งหน้าจ๋อยแบบงงๆ